I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สี่ผู้เล่นลิเวอร์พูลที่สัญญาจะหมดลงในปีหน้า สโมสรลิเวอร์พูลกับมีซัมเมอร์ที่เงียบงันทีเดียวเราดูเหมือนว่าแผนการของพวกเขาก็คือการรักษาตัวผู้เล่นตัวหลักเอาไว้กับทีมให้ได้มากกว่าที่จะเสริมทัพอย่างคู่แข่งรายอื่นๆในศึกพรีเมียร์ลีก นักเตะอย่างอาลิซงเบเกอร์เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเวอร์กิลฟานไนส์ต่างก็จรดปากกาเซ็นสัญญาอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปด้วยสัญญาระยะยาว ขณะที่ชดันชากิลีและมาโกกุยิตที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปต่างก็ได้ย้ายออกจากทีมไปสมใจอยาก นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นอีกสี่รายด้วยกันนะครับที่สัญญาจะหมดลงในปีหน้าและดูจากสถานการณ์ณตอนนี้ของแต่ละคนในปัจจุบันมันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้เห็นพวกเขาย้ายออกไปแบบฟรีๆปีหน้า มากกว่าที่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรนะครับ หนึ่ง เจมส์ มิลเนอร์ นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาที่ลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบห้า เจมส์ มิลเนอร์ก็ได้โอกาสลงเล่นในฐานะตำแหน่งกองกลางปีกและฟูลแบ็กแม้จะเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แต่นักเตะในวัย สามสิบห้า ปีรายนี้ก็ได้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ค่อนข้างจำกัดโดยได้เป็นตัวจริงเพียง สิบเก้า เกมในทุกการแข่งขันสำหรับฤดูกาลที่แล้วแน่นอนนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปคงหวังให้เจมส์ มิลเนอร์อยู่ต่อเพราะทุกครั้งที่มีโอกาสพูดถึงนักเตะรายนี้เขาก็มักจะพูดด้วยความชื่นชมอยู่เสมอทั้งในฐานะนักเตะและในฐานะผู้นำของเหล่าแข้งรุ่นน้อง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วนะครับว่าจะต้องอยู่ต่อไปและหากได้ลงสนามน้อยลงหรือจะเปิดโอกาสรับความท้าทายใหม่ๆในอนาคตข้างหน้า สอง ดิวอกโอลิกี แม้จะไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมมาได้เลยแต่เขาก็ดูเป็นที่รักของ The Kop ไม่น้อยทั้งการยิงประตูสำคัญสำคัญและทัศนคติในการก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองไม่ปริปากบ่นถึงโอกาสที่จะได้รับฤดูกาลที่แล้วเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงสองเกมในลีกเท่านั้นเพราะการมาถึงของดิโก้โจตาแม้ในซีซั่นนี้หัวหอกในวัย ยี่สิบหก ปีจะออกสตาร์ทได้อย่างน่าประทับใจแต่มันก็น่าจะดีกว่านี้หากเขาย้ายไปเล่นกับที่อื่นอย่างสม่ำเสมอเพื่ออนาคตของตัวเอง สาม ลอลิกส์ คาริอุสในขณะที่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของโอลิกี้ในซีซั่นลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่กับคาริอุสกลับตรงกันข้าม นักเตะในวัย ยี่สิบแปด ปีย้ายมาจากไมล์ศูนย์ห้า ในปี สองพันสิบหก และสามารถแย่งตำแหน่งมือหนึ่งมาจากซิมงมิโยเล่มาจนได้เพียงเพื่อจะมาพลาดท่าในรอบชิงฟุตบอลยุโรปในปี สองพันสิบแปด กับเรอัลมาดริดคาริอุสไม่ได้เล่นให้กับหงส์แดงอีกเลยนับตั้งแต่เกมนั้นเป็นต้นมาโดยเขาใช้เวลาระหว่างนั้นไปกับการยืมตัวที่เบซิตัสและยูเนียนเบอร์ลินก่อนที่จะกลับมาที่เมอร์ซีไซส์และไม่สามารถหาทีมใหม่ได้อย่างน้อยจนกว่าสัญญาจะหมดลงในปีหน้า สี่ เอเดรียนมือเก่าชาวสเปนย้ายเข้ามาในฐานะแบ็กอัพของอาริซงเบเกอร์หลังหมดสัญญากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนที่จะสร้างความประทับใจในทันทีในการเซฟลูกยิงจุดโทษกับเชลซีในรายการซูเปอร์คัพเขามีโอกาสลงเล่นถึง สิบเอ็ด เกมในลีกช่วงที่อาริซงเบเกอร์ไม่อยู่ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แต่นักเตะในวัย สามสิบสี่ ปีแทบจะไม่ลงเล่นให้กับสโมสรเลยตั้งแต่แพ้อาร์เซนอลเจ็ดสอง และตอนนี้มันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเควินเคเลเฮอร์เป็นตัวเลือกก่อนหน้านี้ของเขาเสียอีก ลิเวอร์พูลหูผึ่งมาโกอาเซนซิโอขู่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดในเดือนมกราคมหลังถูกคาร์โลอันเชลติจับดองยาวโดยสถานการณ์ของมาโกอาเซนซิโอกับต้นสังกัดเรอัลมาดริดนะครับถือว่ากำลังอยู่ในจุดที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมากองกลางดีกรีทีมชาติสเปนรายนี้ได้ถูกทางคาร์โลอันเชลติกุนซือคนใหม่ของทีมจับดองให้นั่งเป็นตัวสำรองภายในทีมของเขามาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตัวของเขานั้นก็คือนักเตะที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมในยุคของกุนซือเซเนดินซีดาน โดยฤดูกาลนี้นะครับหลังจากผ่านพ้นมา ห้า เกมแรกในเกมการแข่งขันในศึกลาลีกาสเปนก็ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเป็นระยะเวลารวมกันเพียงแค่ หกสิบเก้า นาทีเท่านั้นหรือคิดเฉลี่ยก็ประมาณ ยี่สิบสอง นาทีต่อนัดในยุคของหัวหน้าคนใหม่คาร์โลอันเชลติซึ่งถือได้ว่าเป็นสถิติที่ต่ำสุดเมื่อเปรียบเทียบกับนักเตะกองกลางตัวจริงคนอื่นภายในทีมซึ่งตรงกันข้ามกันกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่มาโกอาเซนซิโอถูกส่งลงสนามมากถึง สามสิบห้า นัดในศึกลาลิกาสเปนในยุคของเซเนดินซีดาน โดยล่าสุดนะครับมาโกอาเซนซิโอก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตโดยระบุว่าตอนนี้ตัวผมรู้สึกว่ากำลังเหลืออดและโกรธเกรี้ยวอย่างมากกับสถานการณ์ของตัวเองในทีมเรอัลมาดริดในการคุมทัพของคาร์โลอันเชลติเป็นอย่างมากการถูก drop อยู่ข้างสนามไม่ถูกส่งลงสนามในเกมเอาชนะบาเลนเซีย สองหนึ่ง นั่นมันคือการยั่วยุตัวผมอย่างแท้จริง ผมไม่มีความสุขกับบทบาทภายในทีมของผมเลยในตอนนี้เป็นอย่างมากและผมอาจจะคิดทบทวนเรื่องการย้ายทีมของผมอีกครั้งในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ และจากคำให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ทำให้ทั้งลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์มีความหวังขึ้นมาทันทีว่าพวกเขาอาจจะต้องมีโอกาสได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมในเร็วๆนี้ในช่วงเดือนมกราคมหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันว่าการย้ายทีมของมาโกอาเซนซิโอจะเกิดขึ้นได้หลังจบฤดูกาลนี้และตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของมาโกอาเซนซิโอจะสนใจที่จะย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยก่อนหน้านี้ตามรายงานจากมาก้าระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวนไม่ต่ำกว่า ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์สำหรับเป็นค่าตัวของเพลย์เมเกอร์ทีมชาติสเปนรายนี้ และเคยติดต่อขอซื้อตัวนักเตะมาแล้วรายนี้ครั้งหนึ่งเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ทางเรอัลมาดริดก็ยังไม่ยินดีที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมจึงทำให้ดีลการย้ายทีมในครั้งนั้นไม่เกิดขึ้นนะครับโดยทางด้านคาร์โลอันเชลติก็ได้ออกมาตอบโต้คำพูดของมาโกอาเซนซิโอในครั้งนี้ว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่นักเตะแสดงความไม่พอใจในเรื่องนี้ออกมาให้ผมได้เห็นเพราะนักเตะที่ดีจะต้องกระหายการลงเล่นและต้องคิดว่าการที่ถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองมันต้องไม่ใช่เรื่องที่ปกติและที่ผ่านมาผมก็ได้รอบทั้งมาโกอาเซนซิโออิสโกและลูกายูวิชเป็นตัวสำรองไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ดีพอแต่เพราะว่าผมมีทีมที่ชื่นชอบของผมอยู่แล้วดังนั้นนักเตะทั้งสามคนจะต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นและแสดงผลงานให้ดีออกมาให้ผมได้เห็นและลบความคิดของผมออกไปว่าผมนั้นคิดผิดโดยล่าสุดดูเหมือนว่าความคิดของคาร์โลอันเชลตินั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะในเกมนัดล่าสุดที่ทางเรอัลมาดริดเปิดบ้านถล่มมายองกาไปหกประตูต่อหนึ่งนั้นในเกมนี้มาโกอาเซนซิโอถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกและสามารถตะบันแฮตทริกให้กับทีมได้โดยทันทีโดยสื่อมองว่าการที่ทำให้นักเตะรายนี้กระหายในชัยชนะนั่นคือจิตวิทยาอันแยบยลของกุนซือครัวเฒ่ารายนี้แต่ที่นั้นก็ยังไม่มีอะไรมาการันตีว่ามาโกอาเซนซิโอจะยินยอมเปลี่ยนความคิดและจะไม่ย้ายออกจากทีมตามที่เคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่อย่างใด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.